สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดของ ยี่ห้อ marvo นะครับ รุ่น เค เอ็ม สี่ศูนย์หก นะครับ ตัวนี้คีย์บอร์ดเป็นแนวเกมเมอร์นะครับ ค่อนข้างที่จะน่าใช้ทีเดียว ครับ มันจะมีมาคู่กับเมาส์นะครับ เป็นชุด combo นะครับ เมาส์บวกคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบปุ่มลอยนะครับ ปุ่มลอยนะครับ หรือเป็น คีย์บอร์ดแบบปุ่ม Mechanical นะครับ Semi Mechanical นะครับ คอเกมน่าจะรู้จักกันดีนะครับ มีลูกเล่นก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ครับ เปลี่ยนสีเขียวสีแดงครับ ครับ สีแดงครับผม สวยงามเลยครับ นี่ครับปุ่มฟังก์ชัน ครับ น่าใช้งานมากครับ ส่วนเมาส์นะครับ ก็เปลี่ยนสีได้เช่นกันนะครับ จะเปลี่ยนสีสลับหมุนเวียนไปนะครับ แล้วก็สามารถปรับความเร็วของเมาส์ได้นะครับ ปรับ ดี พี ไอ ได้นะครับ ตั้งแต่ แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ ครับ ใครชอบเมาส์เร็วๆ เล่นเกมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีปุ่ม ที่นุ่มนวลทีเดียวครับ สกอร์เมาส์ก็ ไหลลื่นดีนะครับ ครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคแล้วก็ ฟังก์ชัน ตัวเมาส์นี่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ กำลังเหมาะมือมากเลยนะครับ ครับผม ใครชอบสีอะไรก็เปลี่ยนสีตามที่ชอบได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถลดแสงได้นะครับ กดปุ่มฟังก์ชันเช่นกันครับ ความสว่างของแสงได้ครับ ครับผม อือฮึ น่าใช้งานมากครับผม สนใจยังไงก็ทักทายเข้ามาใน inbox ได้นะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ